เมื่อผมลองเล่น sniper แบบ หนึ่ง วี หนึ่ง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม ประมาณนี้ยิงไปก่อนทีนึง ยิงยิงยิง headshot แล้วก็ตาย อุ้ยตาแรกก็ไปสักประมาณสิบวิเดี๋ยวบอทแม่งยิงหัวกูเหรอ ยิงหัวเฮ้ยไม่ยิงไม่โดนเฉยเลย นัดเมื่อกี้ไม่ควรโดนสิ ตามเมื่อกี้นี้ก็ปาไปเจ็ดวิกว่าๆแล้วนะ เออว่าสิบวิกว่าดิสิบวินะฮะ มันต้องรอ reload ด้วยไงก็เลยนาน แล้วคือ บอทมันจะถ่วงเวลาทุกคนคิดว่าผมฟาร์มเงินไวปะพันตอนแรกหนึ่งพันนะที่ผมโพสต์ไป แล้วตอนนี้มันขึ้นมาพันห้าแล้วนะคะผมท่านผู้ชม มาเฮ้ย ใจเย็น อุ้ยมันยิงพันนัดยิงเข้าหัวคนละนัดสองนัดเลยว่ะ มาดิท่านผู้ชม อืมตรงนี้ก็ งานกินมะม่วงอยู่นะ เอ้ย แม่งยิงกูอยู่นั่นเลยอ่ะ ยิงทำไมนักหนา ก็กูใช้ sniper ไม่ใช่เลย เออยิงไป ยิงไป ยิงไป เรียบร้อยร่วง มาเดี๋ยวเราจะ น่าจะหนึ่งหนึ่งนั่นเราเราจะเอาแค่หนึ่งหนึ่งนะเราจะไม่เล่นสี่คนเพราะว่ามันเป็นสองที่สอง แบบเดียวแปดคะแนนแล้วไวป่ะทุกคน ไวไหม ไม่ไวหรอกเนาะช้าจะตาย ใช่ไหม ใช่แหละมั้ง นะฮะ ใช่แหละเนาะ มาเล่นสักอ่ะเดี๋ยวมาเล่นสัก อืมกี่ตาดีนะ ยี่สิบตาแล้วกันถ้าเกิดเรายี่สิบศูนย์นะยี่สิบต่อศูนย์ อุ้ยต้องต่อศูนย์ด้วยเหรอ ไม่เป็นจำเป็นก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราตัดต่อ ตัดต่อเป็นการตาที่อะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยนะฮะ ครับผมเว้ย ไอ้นี่แม่งเฮ้ย อุ้ยดีนะรอดพอดีโคตรไฮไลท์ตรงเนี้ย เฮ้ยเหลือแค่สิบตาแล้วนะเพื่อน ถ้ามันไม่ชนะสักตา มันก็ชนะไม่สักตาเหมือนกันแต่เพราะว่าบทมันก็แค่บทนะนะ บทมัน easy เกินไปหรือเปล่าบทมัน อันนี้ ซี พี ยู hard จริงแล้ว จริงๆเหรอ มาทุกคน เออทุกคนคิดว่ามัน ซี พี ยู hard จริงๆเหรอวะ เนี่ย ซี พี ยู hard จริงๆเหรอ ขอ ซี พี ยู แบบ impossible เนี่ยมีไหมอืม พูดเล่นนะ พูดเล่นแต่ก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ อ่าตายด้วยเป็นไงผมโคตรตึง เฮ้ยยี่สิบตาเราจะอัดกันสั้นๆกันแค่นี้จริงเหรอทุกคนอ่ะ นี่โดนไปดิไม่โดนว่ะ นี่ ซี พี ยู นี่ว่า ซี พี ยู easy นะเนี่ย นี่ว่า ซี พี ยู easy นะทุกคนเนาะ ทุกคนดูดูผมเล่นนะคิดว่าง่ายแต่จริงๆแล้วมันเล่นยากอย่างยากยากอยู่นะตอนนี้มันหนึ่งหนึ่ง sniper มันแบบมันดูแบบเงียบเหงาเนาะเพราะว่าผมไม่ได้เปิดเพลง ทุกคนชอบแบบเปิดเพลงหรือว่าไม่แบบไม่เปิดเพลงคอมเมนต์มาใต้ข้างล่างได้เลยนะ เฮ้ยตอนนี้ยังไม่ถึงสี่นาทีด้วยซ้ำยังไม่ถึงสี่นาทีเลยเฮ้ยเมื่อกี้นี้ทะลุได้ไงเห็นปะ เดี๋ยวผมย้อนเอ๊ะผมย้อนไม่เป็นนะผมตัดตัดไม่เป็นเท่าไหร่ แต่ว่าก็จะพยายามตัดให้ดูแล้วกันนะ เพราะว่าผมคนแบบนั้นแหละเออผมเป็นคนทำอะไรไม่ค่อยเป็น นี่ว่าเฮ้ยมันทำอะไรไม่ค่อยเป็นแต่ยิงหัวเป็นนะเกม โอเคตอนนี้ ยิงไปบอย คุณเห็นปะทุกคนแบบเอ้ยตาตาที่แล้วอ่ะคุณเห็นไหมคุณย้อนลองลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะ ไอตานั้นน่ะแม่งทะลุได้ไงก็ไม่รู้นะน้องรุนเนาะ เออแม่งทะลุเฉยจะรั่วเลย อ่ายิงไปอืม บทมันมีระยะของมันนะทุกคน ก็คือที่ผมแบบทำชนะได้เพราะว่าเล่นแบบนี้แหละ เล่นแบบนี้แหละก็เลยชนะนะจ๊ะ อืมอะไรนอนแล้วเหรอเพื่อนตอนนี้เป็นตาสุดท้ายของเรานะครับตาของคลิปนี้ของคลิปนี้ ยี่สิบตาว่าไวไหมก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันถ้าเกิดอยาก ให้ผมทำอะไรก็บอกมา ได้นะจ๊ะโอเค ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็จะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปผมด้วย แล้วก็ถ้าเกิดกดไลค์เนี่ยแล้วกด sub เนี่ยทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมากเลยนะครับขอบคุณครับผม